อาศิษย์นี่ผมหมอลำสมานชัยเพชรแท้ จากอำเภอเมืองแก่แก่ดำบ้านโคงอินตำบลโนนพิบาล เอามาเยี่ยมมายามอีพีเนาะเอาเสียงลำน้ำเสียงเพลงมาฝากตอน เอาให้เพิ่นลง YouTube ลงไปใส่ให้ลงไปโหลดให้เพิ่นนำมาจ้างเนาะเอาโอเคครับผม
ครับผม เป็นมายามอยู่หน้าบ้านไหนนะครับพี่น้อง อัน บอกเอ่อพี่ฟ้าขอตังค์มาใส่หน่อย
เอาฮานี่ฮานี่มือนี่สันเดือเป็นตาจางตาจางไปหามา มาเวมาแวบพ่อแม่ได้เป็นพี่น้องพี่น้องไปตั้งไว้หาผมผู้ลำเด้อแม่นนี่นานี่นาก็ตั้งท่าเตรียมตัวบ่ได้ลงเด้อแต่คุยบ่ คุยโบเที่ยวสู่คุยเบาบ่แม่นหมอเด้อแม่นลำเหล่า ลำเหล่าก็กินเมาบางเทือบางเทือบางเทือเด้อนอนเออ อันธรรมดาเรายาปาปีขันมารับกินกินหลายกับเมา อ่ะ พอผู้ใหญ่บ้านพอผู้ซอยอบตอสมผู้ว่านายอำเภอเมาเมื่อกันกินหลายเหล่ามันสื่อสัตว์เอามาป้อนใจลูกหลานเนาะเอามือนี้วันหยุดมาเยี่ยมมายามอีพีอีน้องเนาะอ่ะ หาความสุขมาให้เอาให้เบิ่งอันแรงศรัทธาแล้วแต่พี่น้องเพิ่นสิศรัทธาท่านมาเนาะท่านหลายท่านหน่อยแล้วแต่ความสะดวกพอใจของอีพีน้อง
เอาเงินมาใส่ให้แล้วจะบาทนะ
แม่นหมอเด้อแม่นลำเหล่า ลำเหล่าก็กินเมาบางเทือบางเทืออันสุราหรือว่าน้ำเหล่า น้ำเหล่าเมาเด้อยังเสผู้หลังคนเพิ่นก็ว่าเพิ่นดีเพิ่นดีจีรักปันยังถึงเสียงดังนอนให้หาเฮฮายังเหมือนได้บ้านบัดมีงานไปหากินเหล้ากินเหล้าเมามาอวดเก่งอวดเก่งอวดว่าเป็นเด้อแม่นนักเลงนักเลงหรือว่าเป็นเจ้าพ่อเจ้าพ่อเดี๋ยวนี้แม่นกูท่านอยากหูร้องบ่นะสู่คันอยากหูร้องบ่นะสู่มาจะกันเด้อแม่นกับกู
นู่นใส่ขันนะ
กับกูแน่ที่จักตั้งจักว่ายังเด้อแม่นบ่ยังเบาบ่ทันเด้อจบความซ้ำความสับของหัวสักสมกินจากว่าเป็นเด้อแม่นน้ำเหล้าจักว่าเมาเด้อแม่นกำปั้นกำปั้นหรือสันก่อนเป็นผู้ใด กินเหล้าเมามาบ่คือกันพี่น้องผู้ลังคนเมามาและก็อวดเก่งหนักเลงใหญ่คันผู้กินแล้วมวนกับใครเนาะผู้ละ
หมอลำ หมอลำอยู่ไสครับหมอลำอยู่ไสกะ
ครับผมหมอลำสมานชัยเพชรแท้อยู่บ้านโคกอินตำบลโนนพิบาลอำเภอแก่ดำครับผม
โอ
อ่ะ
้
บอกรายละเอียดกับพี่กับน้อง
โอเคครับผม
ครับขอบคุณมากมายหลายหลวงเด้อพี่น้องเอา
ครับ
อันเฮ็ดไปใส่ให้คนเบิ่งหลายๆเด้อเด้อบอกข่าวกันนำว่าหมอลำอยู่ใส่ อันมีงานมีการฮะเตียมีเปอร์เซ็นต์ซื้อกิน
<laughs> ครับผม
เตาเอ้ย เตาเอ้ยออกมาพอสิพาไปทางเมีย
ไปแล้วครับพี่น้อง หมอลำ
เอาขอบคุณเด้อพี่น้องบ้านว่าทายผ้าเอาโชคดีครับผมโอ้ยลาน้อย
<laughs> ครับผม ครับ
วันนี้เปิดเบิ่งภาพตาอยู่ในหันเด้อ
แฟนคลับ แฟนคลับครับพี่น้อง แฟนคลับ
มา
แฟนคลับหมอลำ
เฮ้ยตัวเบ้
<laughs> เป็นยังลูก มากกว่าเอาย้อนมาเนี่ยย้อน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  เออ เอานั่นละนั่นละ เออ ตอนเขาอยู่คือบ่เต้นเหรอลูก เอาย้อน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  เฮ้เฮ้เฮ้
มา
เฮ้ เออสุดยอดเลย เอาย้อนย้อนย้อน เชิบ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 เพิ่นไปแล้ว
เออมามาเข้ามาเร็ว เร็ว
เอาเชิบเชิบย้อนย้อนย้อน อืม เรียบร้อยเพิ่นไปแล้ว